สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการทำคำบรรยายใต้คลิปใน YouTube นะครับ ง่ายๆนะครับ ง่ายมากเป็นโปรแกรมที่แถมฟรีมากับ Windows มีอยู่ในเครื่องแล้วนะครับ เจ้าโปรแกรมตัวนี้ก็ชื่อว่า Microsoft Clipchamp นั่นเองนะครับ มาแล้วครับ เริ่มต้นสร้างวิดีโอใหม่เลยครับ จากนั้นนำเข้าวิดีโอของเราที่จะสร้างคำบรรยายนะครับ อืม เอาตัวนี้แล้วกันนะครับ การแทรกแผนภูมิแล้วกันนะครับ จากนั้น ดึงเข้ามานะครับ ในไทม์ไลน์ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ มุมขวาบนคำบรรยายคลิกเลย คลิกเปิดคำบรรยายอัตโนมัติ เลือกภาษาที่เราต้องการให้เขาแปลนะครับ ก็คือของเราจะใช้เป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็เปิดคำบรรยายนะครับ โปรแกรมก็จะทำการประมวลผลนะครับ พร้อมกำกับเวลาให้เรานำไปใช้ใน YouTube ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วครับ เมื่อโปรแกรมทำการประมวลผลเสร็จก็จะได้ข้อความพร้อมตัวกำกับเวลานะครับ ที่พิเศษไปมากกว่านั้นก็คือเราสามารถดาวน์โหลดไฟล์ srt ไปใช้ใน YouTube ได้เลยนะครับ คลิกดาวน์โหลดครับ นี่ฮะ นามสกุลก็คือ แปด จุด srt อ้าว เราลองไปที่ YouTube ของเรานะครับ ไฟล์นี้นะครับ คลิกแล้วก็เพิ่มคำบรรยายนะครับ เราจะลองนะครับเพิ่มคำบรรยายนะครับ ในส่วนของภาษาไทยนะครับ คลิกอัปโหลดไฟล์นะครับดำเนินการต่อเลยนะครับกำกับเวลาไว้ด้วยนะครับ อยู่ที่ดาวน์โหลดไฟล์สุดท้ายคือตัวนี้นะครับเรียบร้อยครับนี่แค่ไม่กี่คลิกครับ จากนั้นลองทดสอบดูก็ได้นะครับ
งให้สวยงามนะครับ
เห็นไหมครับ
เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับข้อมูลของ
มาแล้วครับ ดังนั้นเมื่อได้แล้วก็ตรวจสอบดูนะครับว่าถูกต้องไหมเท่าที่ใช้งานมา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ คลิกเผยแพร่เลยครับ อ่า ได้แล้วภาษาไทยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดี